ปิดใหม่จ้า อุโมงค์หน้าพระลานค่ะ อุโมงค์ที่มีห้องโถงใหญ่สุดอลังการมากๆ คนไทยออกแบบได้ขั้นเทพจริงๆ ภายในแอร์เย็นฉ่ำเย็นสบายมากทุกคนและจะมีภาพเก่ากรุงเทพมหานครสมัยโบราณที่หาดูได้ยากมากๆอู้ด้านในนี่กว้างขวางอลังการมากๆค่ะเอาเดินขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ อุโมงค์หน้าพระลาน ในอุโมงค์เห็นแล้วเอาขึ้นไปด้านบนนะคะ จะเจออะไร อยู่หน้าพระบรมมหาราชวังค่ะ โอ้โห สวยงามอลังการมาก ถือว่าอุโมงค์หน้าพระลานนี่เป็นจุดเช็คอินที่ใหม่ของนักท่องเที่ยวและชาวไทยและชาวต่างประเทศเลยค่ะ ใครจะมาเที่ยวชมวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวัง ได้มาที่นี่แน่นอนค่ะ อุโมงค์หน้าพระลานจ้าขอบอกว่าที่นี่เป็นอุโมงค์ใต้ดินที่สวยมาก แล้วเราก็เก็บภาพสวยๆกันค่ะทุกคน นี้แม่ก้อยได้มาเที่ยวพระบรมมหาราชวังด้วย เพื่อนมีโอกาสก็มาเที่ยวกัน